สวัสดีค่ะนักเรียนยินดีต้อนรับเข้าสู่ aksorn on learn วันนี้นะคะพบกับครูกิ่งอีกแล้วนะคะ หนังสือที่เราใช้เรียนกันในวันนี้นะคะคือหนังสือวิทยาศาสตร์ ป สี่ เล่มที่หนึ่งนะคะของอักษรนั่นเองนะคะวันนี้นะคะคุณครูจะมาทบทวนกลุ่มสิ่งมีชีวิตกันนะคะกลุ่มสิ่งมีชีวิตนะคะ ถ้าเราจะเห็นนะคะใน ในจอตรงนี้นะคะกลุ่มสิ่งมีชีวิตเนี่ยแบ่งออกเป็นทั้งกลุ่มพืชแล้วก็กลุ่มสัตว์นั่นเองนะคะแล้วก็กลุ่มที่ไม่ใช่พืชและสัตว์นะคะเราจะแบ่งออกเป็นสามกลุ่มนะคะ คือกลุ่มที่หนึ่งนะคะ กลุ่มสัตว์นะคะกลุ่มที่สองนะคะคือกลุ่มพืชนะคะแล้วก็กลุ่มที่สามนะคะคือกลุ่มที่ไม่ใช่พืชและสัตว์นะคะ ในภาพนี้นะคะเป็นภาพสรุปนะคะกลุ่มสิ่งมีชีวิตทั้งหมดนั่นเองนะคะทั้งกลุ่มสัตว์นะคะนักเรียนจำได้ไหมเอ่ยว่าแบ่งออกเป็นทั้งหมดกี่ประเภทนะคะกลุ่มสัตว์แบ่งออกเป็นสองประเภทใหญ่ๆถูกไหมคะคือกลุ่มสัตว์ที่ มีกระดูกสันหลังนะคะกับกลุ่มสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังนะคะอ่านะคะส่วนกลุ่มพืชนะคะกลุ่มพืชเนี่ยแบ่งออกเป็นพืชดอกใช่ไหมคะแล้วก็พืชที่ไม่มีดอกนะคะ ส่วนพืชดอกก็จะแบ่งออกเป็นใบเลี้ยงเดี่ยวนะคะนะคะแล้วก็พืชใบเลี้ยงคู่นะคะนักเรียนจำได้ไหมคะ ต่อมานะคะ กลุ่มที่ไม่ใช่พืชและสัตว์นะคะก็คือเป็นกลุ่มที่ย่อยสลายนะคะสิ่งมีชีวิตอื่นนะคะกลุ่มนี้ได้แก่พวกราเห็ดใช่ไหมคะแล้วก็พวกแบคทีเรียนั่นเองนะคะฉะนั้นกลุ่มสิ่งมีชีวิตเหล่านี้นะคะที่เรียนไปเนี่ยโหมีเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมคะเราจะมาทบทวนนะคะแล้วก็ทำกิจกรรมกันนะคะ ฉะนั้นกิจกรรมแรกนะคะมาดูก่อนเลยนะคะเรามีทั้งกลุ่มสิ่งมีชีวิตนะคะกลุ่มพืชกลุ่มสัตว์นะคะแล้วก็กลุ่มที่ไม่ใช่พืชและสัตว์นะคะอยู่ในรูปทั้งหมดนะคะเก้ารูปด้วยกันนะคะให้นักเรียนนะคะดูรูปเหล่านี้นะคะแล้วก็จัดกลุ่มสิ่งมีชีวิตนะคะให้ถูกต้องนะคะว่ากลุ่มสิ่งมีชีวิตไหนนะคะเป็นกลุ่มพืชบ้างนะคะแล้วก็กลุ่มสิ่งมีชีวิตไหนนะคะเป็นกลุ่มสัตว์นะคะกลุ่มสิ่งมีชีวิตไหนนะคะเป็นกลุ่มที่ไม่ใช่พืชและสัตว์นะคะอ่านะคะเรามาดูรูปแรกกันก่อนเลยนะคะเห็ดนักเรียนคิดว่าอยู่กลุ่มไหนเอ่ย กลุ่มที่ไม่ใช่พืชและสัตว์นั่นเองนะคะอ่านะคะเราก็เติมลงไปในตารางนะคะได้แก่เห็ดใช่ไหมคะต่อมาอะไรคะราขนมปังนะคะราขนมปังกลุ่มไหนคะอ่ากลุ่มเดียวกับเห็ดเลยนะคะ ราขนมปัง ต่อมาไก่นักเรียนคิดว่าไก่อยู่ในกลุ่มไหนคะอ่ากลุ่มสัตว์นะคะ ต่อมานะคะดาวเรืองดาวเรืองต้องเป็นกลุ่มอะไรเท่านั้นนะคะกลุ่มพืชนะคะ ต่อมาเต่าบกนะคะ เต่าบกน่าจะเป็นกลุ่มไหนคะ กลุ่มสัตว์เนาะ มอสนะคะ มอสเป็นกลุ่มไหนดีคะ กลุ่มพืชนะคะ ปลาการ์ตูน ปลาการ์ตูนเป็นกลุ่มสัตว์นะคะ ขนุน ขนุนที่นักเรียนเคยทานใช่ไหมคะ กลุ่มนี้เป็นกลุ่มพืชนะคะ แล้วก็ตัวสุดท้ายผึ้ง ผึ้งนี่เป็นกลุ่มอะไรเอ่ย กลุ่มสัตว์นั่นเองนะคะ ฉะนั้นเราจัดประเภทถูกต้องหมดแล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูเหตุผลกันบ้างนะคะ ที่นักเรียน ทำถูกเนี่ยว่าดาวเรืองนะคะ มอส แล้วก็ขนุนเนี่ยเป็นกลุ่มพืช นักเรียนคิดว่านักเรียนจัดกลุ่มเหล่านี้เป็นกลุ่มพืชเพราะว่าอะไรเอ่ย นักเรียนดูจากลักษณะแบบไหนคะอ่านะคะ เพราะว่าดาวเรือง มอส ขนุนเนี่ยนะคะ เป็นกลุ่มที่เป็นไงคะ เคลื่อนที่ไม่ได้ถูกไหมคะ แต่อะไรเอ่ย แต่สร้าง อาหารนะคะ เองได้ เราเรียนไปแล้วใช่ไหมคะ กลุ่มพืชคือสร้างอาหารเองได้นะคะ แต่เคลื่อนที่ไม่ได้นะคะ ต่อมากลุ่มสัตว์นะคะ ไก่ เต่าบก ปลาการ์ตูน แล้วก็ผึ้งนะคะ ที่นักเรียนจัด สัตว์เหล่านี้นะคะ อยู่ในกลุ่มสัตว์เพราะว่าอะไรเอ่ย เราเห็นจากว่ามันเป็นไงคะ เคลื่อนที่ได้นะคะ แล้วก็อีกข้อหนึ่งนะคะ สร้างอาหารเองได้ไหมคะ สร้างอาหารเองไม่ได้นะคะ กลุ่มสุดท้ายนะคะ ไม่ใช่พืชด้วยนะคะ แล้วก็ไม่ใช่ไม่ใช่สัตว์ด้วยนะคะ ได้แก่เห็ด แล้วก็ราขนมปังนะคะ สองอันนี้นะคะ ทำไมเราถึงจัดอยู่ในกลุ่มนี้คะ เพราะว่าอะไรเอ่ย เพราะว่ามันสามารถย่อยสลายสิ่งมีชีวิตอื่นได้นั่นเองนะคะ โอเค เสร็จไปแล้วนะคะ หนึ่งกิจกรรมนะคะ ต่อมานะคะ เป็นกิจกรรมฝึกทักษะนะคะ กิจกรรมที่สองของเรานะคะ เป็นกิจกรรมการจัดพืชดอกนะคะ นักเรียนจะเห็นนะคะ ในแผนผังตรงนี้นะคะ คุณครูจะมีช่องว่างไว้ให้เติมนะคะ เปรียบเทียบระหว่างพืชดอกนะคะ ที่เป็นใบเลี้ยงเดี่ยว แล้วก็พืชดอกกลุ่มที่เป็นใบเลี้ยงคู่นะคะ อ่า เรามาดูลักษณะนะคะ แล้วก็ยกตัวอย่างกันนะคะ ในผังความคิดนี้นะคะ เรามาดูกลุ่มพืชใบเลี้ยงเดี่ยวกันก่อนนะคะกลุ่มพืชใบเลี้ยงเดี่ยวนะคะ ลักษณะนะคะสำคัญนะคะ มีอยู่ ห้า ลักษณะด้วยกันนะคะ ถ้านักเรียนจำได้เนาะนะคะ ลักษณะของพืชใบเลี้ยงเดี่ยวนะคะ จะมีใบเลี้ยงทั้งหมดกี่ใบคะ อ่า หนึ่งใบเท่านั้นนะคะ เลยมันเลยชื่อว่าพืชใบเลี้ยงเดี่ยวใช่ไหมคะ ต่อมาเส้นใบนะคะ เส้นใบเป็นแบบไหนเอ่ย แบบ ขนานนะคะ อ่านะคะเส้นใบเรียงเป็นแบบขนานนะคะระบบรากเป็นระบบรากอะไรคะ รากฝอยหรือรากแก้วดีคะรากฝอยนะคะ ลำต้นนะคะลำต้นเป็นยังไงเอ่ย ข้อป้องชัดเจนไหมคะชัดเจนนะคะแสดงว่ามีข้อป้องชัดเจน ดอกหนึ่งดอกจะมีกลีบทั้งหมดกี่กลีบเอ่ย สามนะคะ หรือทวีคูณของสามนั่นเอง จำได้หมดเลยใช่ไหมคะฉะนั้นเรายกตัวอย่างกันบ้างนะคะว่ามีพืชใบเลี้ยงเดี่ยวนะคะมีอะไรบ้างนะคะให้นักเรียนยกตัวอย่างมาสี่นะคะสี่ชนิดนั่นเองนะคะอ่าเอาที่นักเรียนคุ้นชินเลยนะคะที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยแบบนี้แหละนะคะที่เรามั่นใจว่าใช่พืชใบเลี้ยงเดี่ยวแน่ๆนะคะเดี๋ยวคุณครูจะช่วยนึกนะคะอันแรกเลยนะคะคือข้าวนะคะอ่านะคะอันที่สองนะคะ ต้นสูงๆนะคะมะพร้าวนะคะ มีอะไรอีกดี กล้วยนะคะกล้วยนี่เห็นชัดมากนะคะใบเป็นเส้นขนานนะคะอันที่สี่ คุณครูเลือกข้าวโพดแล้วกันนะคะ จริงๆมีอีกหลายชนิดเลยใช่ไหมคะถ้านักเรียน นึกถึงสิ่งนึกถึงพืชใบเลี้ยงเดี่ยวชนิดอื่นอีกเนี่ยก็สามารถเติมลงไปได้นะคะ ฝั่งต่อมานะคะเป็นพืชใบเลี้ยงคู่บ้างนะคะพืชใบเลี้ยงคู่ลักษณะนะคะก็จะแตกต่างกับใบเลี้ยงเดี่ยวนะคะฉะนั้นลักษณะสำคัญนะคะมีใบเลี้ยงทั้งหมดกี่ใบคะนักเรียนมีสองใบนะคะ เส้นใบเป็นยังไงเอ่ยถ้าฝั่งพืชใบเลี้ยงเดี่ยวเป็นแบบขนานนะคะ พืชใบเลี้ยงคู่ก็จะเป็นแบบ ร่างแหนะคะ ระบบรากเป็นไงคะเป็นรากฝอยหรือรากแก้วดีคะเป็นรากแก้วนะคะ ลำต้นนะคะข้อป้องเป็นไงคะไม่ชัดเจนนะคะเราเติมคำว่าข้อป้องลงไปนะคะไม่ชัดเจน นะคะหนึ่งดอกจะมีกี่กลีบดีคะมีประมาณ สี่ถึงห้า นะคะก็คือมากกว่าพืชใบเลี้ยงเดี่ยวนะคะแล้วก็ทวีคูณของ สี่ถึงห้า นะคะ ถ้าเรานับกลีบดอกอุ้ยมันมี สี่ ห้า กลีบเนี่ยก็แสดงว่ามันเป็นพืชใบเลี้ยงคู่นะคะ นี่ตัวอย่างนะคะตัวอย่างพืชใบเลี้ยงคู่เนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะคะส่วนใหญ่จะเป็นพืชที่มีผลนะคะเป็นผลไม้ที่เราทานนั่นเองนะคะตัวอย่างเช่นอ่ะคุณครูยกตัวอย่างมะม่วงนะคะ เราชอบกินขนุนนะคะอ่ะมีอะไรอีกคะ มีต้น ที่เป็นพวกไม้ดอกก็ได้นะคะพวกเฟื่องฟ้านะคะ อีกชนิดหนึ่งนะคะอะไรดีเอ่ย คุณครูเลือกแอปเปิลละกันนะคะ โอเคนะคะ กลุ่มเหล่านี้นะคะถ้านักเรียนยกตัวอย่างได้มากกว่าสี่นะคะนักเรียนเขียนลงไปได้เลยนะคะ กิจกรรมต่อมานะคะก็เป็นกิจกรรมการจัดกลุ่มสัตว์บ้างนะคะเรามาทบทวนกันอีกรอบนึงนะคะว่ากลุ่มสัตว์ไหนนะคะเป็นกลุ่มสัตว์ที่ใช้กระดูกสันหลังเป็นเกณฑ์นะคะโอ้ยแต่มีให้เลือกเต็มไปหมดเลยใช่ไหมคะนักเรียนวงไว้ก่อนก็ได้นะคะว่ากลุ่มไหนนะคะที่นักเรียนคิดว่าเอ้ยมันน่าจะเป็นมีกระดูกสันหลังนะคะแล้วพอวงเสร็จเรียบร้อยแล้วเลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็เอาไปเติมในด้านล่างนะคะที่คุณครูทำไว้ให้นะคะว่ามีประเภทอะไรบ้างนะคะเพราะในนี้มันเยอะมากเลยนะคะเดี๋ยวเรามาทำพร้อมกันเลยนะคะอันแรกเลยปลาฉลามใช่ไหมคะอ่าใช่นะคะเราวงไว้ก่อนนะคะ ปูเสฉวนนะคะยังไม่ใช่นะคะ ฟองน้ำก็ยังไม่ใช่นะคะ ตะภาพนะคะอันนี้ใช่เนาะ เม่นนะคะกับเม่นทะเลชื่อมันคล้ายๆกันนะคะแต่เม่นนี่คือตัวเม่นที่อยู่บนบกนะคะ แต่เม่นทะเลเนี่ยคือสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในน้ำนะคะใต้ทะเลอันนี้ไม่ใช่นะคะพยูนนะคะอันนี้เป็นสัตว์กลุ่มเลี้ยงลูกด้วยนมนะคะ อึ่งอ่างนะคะเป็นสัตว์ สะเทินน้ำสะเทินบกนะคะจิงโจ้อ่าใช่ตัวเบ้อเร่อเลยนะคะโลมานะคะ ตั๊กแตนนี่ไม่ใช่นะคะตั๊กแตนเป็นสัตว์ที่มีปีกใช่ไหมคะเป็นแมลงชนิดหนึ่งนะคะ จงโคร่งจงโคร่งนักเรียนจะไม่คุ้นนะคะจงโคร่งเนี่ยคือเหมือนอึ่งอ่างนะคะเหมือนกบก็คือเป็นสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกนะคะ ม้าน้ำม้าน้ำยังไม่ม้าน้ำเป็นกลุ่มปลานะคะอ่าม้าน้ำก็ใช่นะคะ กิ้งกือกิ้งกือยังไม่ใช่นะคะ ทากนะคะทากก็ยังไม่ใช่เนาะกัลปังหาก็เหมือนปะการังนะคะก็ยังไม่ใช่ปิงทะเลดาวทะเลอันนี้ไม่ใช่หมดเลยเนาะที่เราเรียนมานะคะ จิ้งเหลน ค้างคาวนะคะอันนี้ใช่ใช่ไหมคะ จิ้งเหลนเป็นสัตว์เลื้อยคลานใช่ไหมคะส่วนค้างคาวก็คือเป็นสัตว์ เลี้ยงลูกด้วยนมนะคะ หอยแครงไม่ใช่นะคะตะกรวดใช่ตะกรวดก็เหมือนจิ้งเหลนนะคะคล้ายๆกันปะการังไม่ใช่นะคะ งูอนาคอนดาอันนี้ใช่นะคะนกเพนกวินนะคะใช่นะคะพยาธิตัวตืดไม่ใช่นะคะหมึกไม่ใช่นะคะไฮด้าก็ยังไม่ใช่นะคะแมงดาทะเล ก็ยังไม่ใช่นะคะซาลาแมนเดอร์อันนี้ใช่ซาลาแมนเดอร์ก็คล้ายๆ จิ้งเหลนนะคะก็เป็นสัตว์เลื้อยคลานนะคะชั้นสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังนะคะโอ้เราวงไว้เต็มไปหมดเลยใช่ไหมคะอ่ะเรามาเขียนกันนะคะมีอะไรบ้างคะ มีปลาฉลาม มีตะภาพนะคะ มีเม่น พยูน อึ่งอ่าง จิงโจ้ โลมา จงโคร่ง ครูเขียนข้างบนแล้วกันนะคะม้าน้ำนะคะ จิ้งเหลน ค้างคาว ตะกรวดนะคะ งูอนาคอนดานะคะ นกเพนกวิน แล้วก็ซาลาแมนเดอร์นะคะ ส่วนสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังนะคะก็คือที่เรากากบาทไปทั้งหมดเลยนะคะได้แก่ ปูเสฉวนนะคะ ฟองน้ำนะคะ มีเม่นทะเล นะคะ ตั๊กแตน กิ้งกือ ทากนะคะ กัลปังหา ปิงทะเล ดาวทะเล หอยแครงนะคะ ปะการัง หมดยังเอ่ยอย่างนะคะมีพยาธินะคะ ตัวตืด หมึกนะคะกลุ่มนี้มีเยอะมากนะคะ ไฮด้า แล้วก็สุดท้ายคือแมงดาทะเลนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนี้มาดูกิจกรรมต่อมานะคะก็เป็นกิจกรรมที่นะคะอยากให้นักเรียนนะคะทบทวนนะคะด้วยการเขียนชื่อสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังนะคะให้ตรงกับลักษณะที่คุณครูกำหนดให้นะคะมีห้าลักษณะด้วยกันนะคะอ่านะคะชั้นสัตว์เลือดเย็นนะคะจริงๆแล้วมันมีหลายกลุ่มมากที่เป็นสัตว์เลือดเย็นนะคะนักเรียนยกตัวอย่างอะไรก็ได้นะคะมาทั้งหมดสามชนิดด้วยกันนะคะกลุ่มแรกเลยนะคะสัตว์เลือดเย็นอ่านะคะเรานึกเป็นชื่อสัตว์อะไรก็ได้นะคะอย่างเช่นคุณครูยกตัวอย่างว่าคือ ปลานะคะ เราอาจจะยกตัวอย่างว่าเป็นปลาทูอะไรอย่างนี้เลยก็ได้นะคะเป็นชนิดของปลาเลยก็ได้นะคะ มีอะไรอีกคะสัตว์เลือดเย็นอ่ามีกบนะคะ มีอะไรได้อีกคะปลาทูกบ อ่าคุณครูยกตัวอย่างเป็น จระเข้นะคะ ต่อมานะคะสัตว์ที่มีกระดูกเบาและกลวงมีขนเป็นแผงนะคะกลุ่มนี้ก็คือเรานึกถึงอะไรคะขนเป็นแผงเบากลวงก็คือกลุ่มที่เป็นกลุ่มนกนั่นเองนะคะอ่าเรามีอะไรบ้างเอ่ยนกเพนกวินได้ไหมเอ่ยได้นะคะ มีอะไรบ้างคะ เป็ดอ่า ห่าน นะคะสามชนิดนะคะ หรือนักเรียนคิดนอกเหนือจากคุณครูนะคะแต่ว่ามันเป็นกลุ่มนกนะคะนักเรียนเขียนได้เลยนะคะกลุ่มที่สามนะคะสัตว์ที่มีการปฏิสนธิภายในแล้วก็ออกลูกเป็นไข่นะคะกลุ่มนี้ก็คือนึกถึงกลุ่มที่ อ๋อเป็นสัตว์ที่เป็นสัตว์เลื้อยคลานก็ได้นะคะอย่างเช่นเต่านะคะอ่าหรือนะคะกลุ่มที่เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะคะ มีเต่านะคะมี อ่อ ออกลูกเป็นไข่เนาะมี จระเข้ก็ได้นะคะ แล้วก็มี อะไรดีไก่ละกัน นะคะ ออกลูกเป็นไข่นะคะ กลุ่มที่สี่นะคะปฏิสนธิภายนอกร่างกายนะคะแล้วก็ออกลูกเป็นไข่นะคะในที่นี้ก็มีปลานะคะ นะคะมีกบ นะคะ แล้วก็มี คุณครูอาจจะยกตัวอย่างเป็นอึ่งอ่าง นะคะ กลุ่มสุดท้ายนะคะสัตว์ที่มีสี่ขานะคะผิวหนังแห้งแล้วก็มีเกล็ดแข็งปกคลุมลำตัวนะคะ อันนี้ก็มี ตะภาพนะคะ มีอะไรได้อีกเอ่ย มี จิ้งเหลนนะคะ พวกนี้เป็นพวกกลุ่มสัตว์เลื้อยคลานนะคะ แล้วก็เต่าบกก็ได้นะคะ นักเรียนสามารถคิดนะคะชื่อนะคะสัตว์อื่นๆได้อีกนะคะตาม หมวดหมู่นะคะหรือลักษณะที่คุณครูให้ไปนะคะ กิจกรรมสุดท้ายนะคะอันนี้คุณครูจะให้รูปมานะคะแล้วบอกลักษณะสำคัญของสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังนะคะมีสามภาพด้วยกันนะคะ ภาพแรกนะคะคือตัวอะไรเอ่ยคือดาวทะเลใช่ไหมคะ ชั้นดาวทะเลเนี่ยจัดอยู่ในกลุ่มไหนคะเป็นกลุ่ม ชื่อว่าอะไรเอ่ยของสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังกลุ่มที่เป็น สัตว์ทะเลผิวขรุขระถูกไหมคะ ตัวที่สองคืออะไรคะหอยทากนะคะ หอยทากจัดอยู่ในจำพวกอะไรคะหอย ถูกไหมคะและหมึก นะคะ สุดท้ายนะคะภาพที่สามนะคะ คืออะไรตัวอะไรเอ่ยคือมดนะคะ นะคะจำพวกอะไรคะเป็นสัตว์ประเภทที่มีข้อนะคะ นะคะทั้งสามภาพนี้นะคะเป็น กลุ่มสัตว์นะคะที่ไม่มีกระดูกสันหลังนะคะที่นักเรียนได้จัดประเภทลงไปแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะฉะนั้นนะคะหากนักเรียนยังจำนะคะ เนื้อหานะคะบทนี้ไม่ได้นะคะหรือยัง ยังจำไม่แม่นนะคะสามารถกลับไปทบทวนนะคะที่หนังสือเรียนนะคะวิทยาศาสตร์ ป สี่ เล่มที่หนึ่งอีกครั้งหนึ่งได้นะคะแล้วพบกับคุณครูใหม่นะคะคาบหน้าสวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education